ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดเทพิทักษ์ปุณณาราม หรือว่าวัดหลวงพ่อขาวนะครับ อัตราค่าบริการรถกอล์ฟ200 บาทต่อครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงแล้วครับครัวตาตีบ เดี๋ยวเราจะแวะมากินข้าวเที่ยงกันที่นี่นะครับ
พ่อครับปลาตัวใหญ่มากเลยครับ
มาถึงแล้วครับสวนท้าวสุรนารีครับ
ถ่ายรูปกับพี่ๆก่อน
ถ่ายรูปกับน้องเจไดครับ มาถึงแล้วนะครับ The Bonanza Exotic Park สวนสัตว์นะครับ ด้านหน้าก็มีลานจอดรถกว้างขวางเลยครับ เดี๋ยวเราไปที่จุดขายตั๋วก่อนดีกว่าครับ ผู้ใหญ่คนละ150 บาทนะครับ เด็กคนละ80 บาท
คูปองแลกอาหารสัตว์ได้ฟรีนะคะ เดินตรงไปซุ้มอยู่ซ้ายมือขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปไปฝั่งนี้หน่อย
เด็กๆจะไปให้อาหารกวางกันครับ
ว่าเลยไหมครับ
ระวังกลางเขาแล้วเหมือนกันเพราะว่ามันมีตั้งหลายตัวนะให้ก่อน
เขาเก็บได้ว่าอะไร
พี่หมอระวังนะ
ตรงนี้กินเหมือนกัน
จุดนี้จะเป็นหมูแคะนะครับ
ฮัลโหลเจ้าหมูอิ่มแล้วเหรอ
เจ้าหมูอิ่มแล้ว
ไปตรงนู้นเฮีย
เจ้า ยีราฟอยู่ตรง
เจ้า เอา ส่วนรถจะลาอีกแล้ว
เนี่ยพี่หมอเนี่ยน้องอะไรน่ะข้างบนเห็นไหมน่ะ
อันนี้นกอะไรลูก
โอ้ทำไมอย่างนั้นน่ะ
ทูแคน
นกโทโต้ทูแคนครับ
จะได้ถ่ายรูปลูก ถ่ายรูปกับพี่ๆก่อน
ถ่ายรูปกับน้องเจไดครับ
<laughs>
กรงนี้เป็นอีกัวน่านะครับ นี่ครับตัวอีกัวน่า กรงนี้เป็น ไลออนขาวนะครับ นี่สิงโตสีขาวลูก โอ้ยด้านนี้เป็นกรงกระต่ายเยอะแยะเลยครับ
มันอิ่มหรือเรามันอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใครอยากกินวะนี่ ลองกัดอ่ะ
นู่นเดี๋ยวเราไปดูยีราฟกันครับ
ถ้าวิ่งเราจะล้มนะแล้วเราจะเป็นแผลนะ ค่อยๆยื่น
ป้อนอาหารน้องยีราฟนะครับ
ระวัง
เอาพี่มาถือไว้
สี่ สี่ไม่ใช่
มีกี่ตัว
นะครับ
นับสิ
เขาเจอจีราฟแล้ว
ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม หรือว่าวัดหลวงพ่อขาวนะครับ ด้านในวัดก็มีลานจอดรถกว้างขวางเลยนะครับ จอดรถได้หลักร้อยคันนะครับ น้องออมสินกับน้องโซนเดี๋ยวเลือกดอกบัวลอยน้ำกันนะครับ น้องออมสินเกิดวันจันทร์ น้องโซนเกิดวันศุกร์ นี่วันศุกร์อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ สำหรับวัดเทพพิทักษ์ปุณณารามนะครับ หรือวัดหลวงพ่อขาวเนี่ย เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตนะครับ ภายในวัดนะครับก็มีพระพุทธรูปปางประธานพรนะครับ สีขาวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็มีชื่อว่าพระพุทธสกลศรีมามงคลนะครับ หรือชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อขาวนะครับ มีขนาดหน้าตักกว้าง 27.25 เมตรนะครับ สูง 45 เมตรครับ
แต่อะไรมันจะหมุนอ่ะ
ถึงแล้วนะครับ ทางขึ้นไป จุดชมวิวกังหันลม โอ้ย
โอ้ย พ่อครับ พ่อครับดูนั่นนู่น
ครับครับ ครับ
กังหันลมใหญ่มาก
กังหันลมใหญ่มาก
พ่อครับ
ครับ
ใหญ่กว่าฟ้าอีกเลย ที่ฟ้าหรือเปล่า พ่อครับ
ครับ
อะไรอันนั้นมันจะหมุนอ่ะ
นู่นหมุนแล้วครับนู่น บริเวณนี้ก็เป็นอ่างพักน้ำตอนบนนะครับของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันแล้วก็อาจจะเช่ารถกอล์ฟ ขับไปดูวิวกังหันลมกันนะครับ
200 เมตรเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
มาถึงแล้วนะครับ ทุ่งกังหันลม เขายายเที่ยง อ่างพักน้ำตอนบนครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าด้านในกันครับ
เที่ยวข้างล่างเสร็จแล้วมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ บริจาคช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสกันนะคะ
ด้านหน้านู้นก็จะเป็น อ่างพักน้ำนะครับ น้ำเต็มอ่างเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูที่จุดเช่ารถกอล์ฟก่อนนะครับ บริเวณ อาคารหลังนี้ที่ตรงเต็นท์สีเหลืองๆเนี่ยครับเป็นจุดที่เราเช่ารถกอล์ฟนะครับ อัตราค่าบริการรถกอล์ฟ200 บาทต่อครึ่งชั่วโมงนะครับ รถกอล์ฟก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ บริเวณอีกฝั่งของอ่างพักน้ำนะครับก็จะมองเห็นกังหันลมนะครับ เรียงรายอยู่เต็มเลยนะครับ ลมเย็นดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถไปตรงจุดที่ใกล้กังหันลมที่สุดตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อรถตั๋วรถสองแถวไป ผายายเที่ยงครับ4 คนครับ
4 คน
คือรถสองแถวไป จุดชมวิวผายายเที่ยงกันครับ ถึงแล้วจุดชมวิวผายายเที่ยงครับ ใกล้ถึงแล้วจุดชมวิวผายายเที่ยงครับ ด้านล่างก็เป็นเขื่อนลำตะคองนะครับจุดชมวิวผายายเที่ยง โรงแรมก็มีลานจอดรถให้นะครับอยู่ด้านข้างโรงแรมเลยครับ อยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณสัก20 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันก่อนนะครับ ทางเดินไปจุดเช็คอินนะครับ ห้องอยู่ชั้น 3นะครับ 309นะครับน้องสิน นี่นะครับห้องของเรา309ห้องพักก็จะมีเตียงใหญ่อยู่ด้านล่าง1เตียงนะครับ ชั้นบนก็จะมีเตียงเดี่ยวอยู่2เตียงนะครับ มาถึงแล้วครับสวนท้าวสุรนารีครับ
เราถ่ายช้างกันไหม
เดี๋ยวเราตรงไปกราบไหว้ท่านก่อนนะครับ ด้านหน้าก็มีช้างรูปปั้นช้างตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ รูปปั้นท่านจะอยู่ด้านนู้นนะครับ มุมด้านหน้าองค์ท่านนะครับ ก็จะเห็นวิวกังหันลมนะครับ หมุนอยู่บนยอดเขานู่นนะครับ สวยงามมากเลยครับ วิวอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นวิวที่มองเห็นเขื่อนลำตะคองนะครับ
เอาลงมาแล้ว
ไปกินข้าวครัวลุงตีบอะครับ เข้าทางไหน
เดี๋ยวติดหน้ารถไปเลยครับ
อ๋อติดหน้ารถไม่ต้องแลกใช่ไหมครับ ครับ ไปทางไหนต่อครับพี่ ขอบคุณครับ ถึงแล้วครับครัวตาตีบ เดี๋ยวเราจะแวะมากินข้าวเที่ยงกันที่นี่นะครับ ภายในก็มีโต๊ะให้นั่งทานอาหารหลายโต๊ะเลยครับ วิวรอบๆร้านอาหารก็จะมองเห็นเขื่อนลำตะคองนะครับ
ครับ แต่ว่าพยายามเขียนเหมือนกัน
กุ้งชุบแป้งทอดครับ ปลาช่อนเผาครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้วันที่ทุกคนทาเวด้วยนะครับ